ค่ะนักเรียน นักเรียนก็สามารถเขียนวันที่ได้เลยนะคะ เขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่ก่อน นี่คือสมมติว่าคือสมุดนะคะนักเรียน เออหลิง เออเออเหนียนคริสตศักราชขึ้นก่อนเสมอนะคะ ตามด้วยนะคะ เดือนนะคะอีเย่ อีเย่ นะคะอีเย่ ซาน สืออี ห้าว นี่คือการเขียนวันที่นะคะห้าวหรือว่ารื่อก็ได้นะคะ สามารถเขียนได้หลายแบบนะคะ วันเส้นวันที่แล้วก็ตีเส้นใต้ค่ะ เขียนว่าคำศัพท์วันวาเลนไทน์ค่ะ ให้นักเรียนเขียนห้าคำนะคะ วันนี้ คำศัพท์วัน วาเลนไทน์ นะคะ อุ๊ย นะคะคำศัพท์วันวาเลนไทน์ นะคะอ่ะเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนข้อที่หนึ่งค่ะ อีเออซานซื่อ จริงๆมีห้าข้ออ่ะไล่ขึ้นไป โอค่ะห้าข้อ นะคะคำแรกค่ะเราจะต้องรู้ก่อนว่าวันวาเลนไทน์เขียนว่าอย่างไรนะคะ ฉิงเหรินเจีย ฉิง เห็นไหมคะลากจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเขียนตามสเต็ปที่ครูสอนนะคะ ฉิง คนที่นำแทงแสงสว่างมาให้ฉิงเหริน นะคะเห็นไหมขีดลงมาอย่างนี้อ่ะฉิงเหรินแล้วก็เจียค่ะ เจียแปลว่าอะไรคะเทศกาลคำว่าเหรินนี่แปลว่าคนฉิงเหรินก็คือคนรัก นะคะ ฉิง เหริน เจีย แปลว่าอะไรคะ วันวาเลนไทน์ค่ะ วันวาเลนไทน์ หรือที่รู้จักกันในเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะให้นักเรียนจำเป็น pattern คือวันวาเลนไทน์ส่วนใหญ่แล้วคนจะให้ดอกอะไรกันคะอ่าอันดับที่สองเลยก็คือดอกกุหลาบค่ะนักเรียน อ่ะครูจะขออนุญาตใช้หงเซอร์นะคะเหมยกุยค่ะนักเรียน เห็นไหมคะนักเรียนเขียนตามครูนะคะ ลากจากบนลงล่างซ้ายไปขวานะคะลากจากบนลงล่างซ้ายไปขวาเหมย แล้วก็เว้นวรรคค่ะ เหมยแล้วก็อะไรคะ กุยค่ะ นะคะ ใครไม่ทันสามารถหยุด stop ได้ ปึ๊บ เหมย กุยค่ะ เมอ เอย เมย เหมย เกอ เกอ นะคะเกอตัวไหน นะคะ เกอตัวไหน นะคะ เกอตัวไหน เกอ อุย กุย เหมยกุย แปลว่าอะไรคะ ดอก กุหลาบ ค่ะ เหมยกุย วันวาเลนไทน์คู่กันกับดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ดอกไม้แห่งความรักนะวันวาเลนไทน์นะคะ 情人节เหมยกุย นะคะเหมยกุยต่อไปเขานิยมให้อะไรอีกคะนักเรียนอ่าจำได้ไหมที่ครูมิ้นบอกนะคะให้นักเรียนดูในไหนคะ อ่าในใน ในที่ครูมิ้นบอกนะคะก็คืออะไรคะ ดูตัวอย่างเพื่อนดูตัวอย่างที่ครูมิ้นเขียนได้นะคะในอัลบั้มไฟล์วันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งได้เลยนะคะเรื่องคำศัพท์วันวาเลนไทน์ต่อไปเฉียวเคอรี่ค่ะ นะคะ เฉียวเคอรี่อ่ะเราจะเขียนต่อค่ะเฉียวเคอรี่เฉียวเคอรี่ค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะเฉียวเคอรี่ เห็นไหมคะ อ่ะนักเรียนเห็นไหมคะเห็นตัวอย่างไหมคะ เฉียวเคอรี่ค่ะ นะคะเฉียวเคอรี่ อืม 一二三四五งอเฉียว เคอค่ะ一二三四五นะคะซานลากลงมาซานซื่อแล้วก็อุ เลียวชีเคอค่ะเราไปรี่ค่ะ อี เออเฉียวเคอรี่ ชี อี เอาเอียวชีเอียวเฉียวเฉียว เคอเออเคอเคอ เลออีลีลี่เฉียวเคอรี่แปลว่าอะไรคะ ช็อกโกแลต นะคะ ช็อกโกแลต นะคะเฉียวเคอรี่ เฉียวเคอรี่นะคะเฉียวเคอรี่อ่ะถัดไปค่ะข้อที่สี่ค่ะ อ่ะเขาจะนึกถึงอะไรกันคะ糖果糖果แปลว่าอะไรคะนักเรียน อ่า นิยมห่อลูกอมกันให้อ่ะ糖果นะคะ糖果糖果ถางกัว นะคะ อ่ะไม่อยากเปลี่ยนสีนะคะครูใช้สีนี้แล้วกัน นะคะ ถางกัวใช่ไหม ถาง เออซาน ซื่อลากออกมาอู ลิว ชี ปา จิว 十十一ลากกึ่ง十二十三十四十五แล้วก็十六ปิดถาง แล้วก็กัวค่ะ ถางเกี่ยวกับอะไรคะความหวานเนาะลูกอมทำด้วยความหวานเป็นผลที่หวานนะคะนะถางกัวกัวแปลว่าผลนะคะผลอะไรกันคะ ย่อมาจากผลอะไรก็ได้ผลผลิตผลผลไม้ได้ไหมถางกัวนะคะ เธอแปลว่าลูกอมนั่นเองเธออางสระอางก็คือ a n g อางเธออางทางถางเสียงสองเห็นไหมถางเกออูโออัวเกอกัวกัวถางกัวแปลว่าอะไรคะ ลูกอม นะคะ มากไปกว่านั้นแล้วนะคะวันวาเลนไทน์มีดอกกุหลาบช็อกโกแลตลูกอมมอบให้กับคนที่เรารักนะคะแอเราก็จะมีคำว่า心上人ค่ะนะคะ心上人นะคะคุณมีขอใช้สีชมพูแล้วกัน心แปลว่าหัวใจค่ะอีหยดน้ำเออ ซาน ซื่อซิน สร้าง สร้างแปลว่าข้างบนนะคะอ่าก็คือบนหัวใจของฉันนะนะเอ่อมีคนที่อยู่ในใจฉันก็คือหวานใจนะคะหวานใจของฉัน心上人คนที่ฉันนะเป็นไงคะ เอามาไว้ที่หัวใจของฉันแปะเอาไว้นะคะแปะ แปะคอมเมนต์